ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้เรามาช่วงเสียเงินกันนะคะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะคะ ก็วันนี้ที่ห้างมันรถนะคะ ไม่ใช่ที่ Outlet ไม่ใช่โค้ชนะคะ แต่เป็นห้างเป็นเหมือนเซ็นทรัลบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะแทนแทนอุ้ยได้มาแล้วนะคะ ขนาด medium ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ข้างในเห็นไหม นี่ค่ะรุ่น Swagger ของโค้ชนะคะ เห็นไหมมีช่องซิปข้างในนะคะ ขนาด medium ค่ะกำลังดีเลยค่ะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินนะคะ ได้มาทั้งหมดสามสีนะคะ สีนี้สวยมากจริงๆ แล้วก็สีทองนะคะ แล้วก็สีน้ำเงิน metallic ค่ะ เห็นไหม ข้างในก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อือฮึขนาด ขนาดเท่าที่เห็นเลยค่ะ สามใบค่ะ ราคางามงดมาก เมืองไทยก็ประมาณ เกือบสองหมื่นได้นะคะ รุ่นนี้นะคะ เสร็จเราก็จะมาถึง Michael Kors นะคะ นี่ค่ะ ชอบรุ่นนี้มาก หนึ่งเป็นหนังนะคะ สองนางมีช่องแบ่งซิปตรงกลางค่ะ เห็นไหมแล้วนี่ก็จะใส่โทรศัพท์ได้ ใส่โทรศัพท์ได้ แล้วนี่ก็มีซิปช่องข้างหลังอีกนะคะ ตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญเขาก็จะมีสายให้ strap เหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้างหลังค่ะนี่เป็นสีนูดแต่ข้างหลังก็สามารถเป็นแป๊กนะคะ แล้วใส่ช่องอย่างนี้ได้อีกค่ะ ได้มาสองใบค่ะ สีเทาสวยเลอค่ามากเลยนะคะ มีตูดมีตีนให้ด้วยค่ะของ Michael Kors นะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ของ Outlet นะคะ ของช็อปนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ได้มาสองใบนะคะ ราคารอบนี้ที่พี่ลงวันนี้นะคะ คือพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นลดนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้น้องเขาได้หลงมาอีกหนึ่งใบนะคะ สีดำนะคะ รุ่นนี้ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
มีน้องเขาฝากตามให้ค่ะพอดีได้มาแล้วค่ะ มีสายสะพายมีช่องแป๊กข้างหลังด้วยนะคะอือฮึเสร็จรุ่นนี้นะคะนางดูธรรมดานะ นี่ค่ะ แต่พี่ชอบหนังนางค่ะหนังนางเหมือน Prada ที่พี่ใช้เลยถ้าใครเคยเห็น Prada ที่พี่ใช้พี่ชอบมันดูเรียบนะ แต่มันดูหรูข้างในพี่พิมพ์ก็จะเป็นช่องซิปเห็นไหมคะเนี่ยค่ะตรงนี้ด้านนี้ก็จะเป็นช่องยาวๆใส่ pouch โทรศัพท์ได้ที่มันหรูตรงอะไรรู้ไหมคะวิกกี้ช่วยไม่ขายของนะลูกนี่ค่ะตรงสายนี่แหละค่ะดิฉันแบบว่ามันจุกก็ตรงนี้แหละวิกกี้ยังชอบเลยวิกกี้เดินบอกว่าสายสวยมากเลยคุณแม่อือฮึอืมค่ะ ดูสิมันเก๋ก็ตรงสายนี่แหละค่ะนี่เดี๋ยวมันใช้ไปสักพักมันก็จะตึงเนาะแล้วก็ตรงหมุดนี่เขาก็สวยค่ะเป็นแบบหมุดล็อกแบบแพงมากเลยนะคะ เห็นไหมสวยมากนางดูธรรมดาแต่นางดูแล้วแบบว่าคนเลือกมันเก่งจริงๆใช่ไหมคะตรงนี้ใครเอ่ยตอบอือฮึแล้วก็ใบนี้ก็เป็นสีเทานะคะ ขนาดนี้นะคะ ขนาดน่ารักน่ารักนี่เป็นแบบแป๊กปิดนะคะนี่ค่ะ สีเทาสวยนะคะ เป็นช่องซิปนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีสายให้นะคะ ขนาดของเขาก็ตามที่เห็นค่ะน่ารักน่ารักนะคะ ชอบค่ะสวยค่ะ เป็นหนัง Saffiano นะคะหนังอย่างดีจากอิตาลีแล้วก็ใบนี้อีกใบนึงค่ะ จะใหญ่กว่าใบสีดำนิดนึงนะคะ ใบนี้ก็ นี่ข้างในได้เป็นสีม่วงเออสีขาวแล้วเป็นช่องเหมือนเดิมนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นสีม่วงเห็นไหมคะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะสวยมากข้างหลังได้เป็นช่องนี้ด้วยนะคะ นี่ ราคางามงดหมดทุกใบนะคะ เชื่อดิฉันนะคะ อือฮึต่อไปนะคะ ลูกสาวสองใบค่ะ ปั้ง นี่สวยไหมสีแดงนี่มีคนจองนะคะ
พอน้องเขาฝากหานะคะ ข้างในก็รีวิวสีแดงให้ดูแล้วกันนะ เป็นช่องซิปอยู่ตรงกลาง เป็นช่องซิปด้านหลัง เป็นช่อง pouch ใส่ตรงนี้ได้อีกนะคะแล้วด้านหน้าก็จะมีช่อง pouch ใส่โทรศัพท์สอดลงไปได้อีกค่ะ สายก็มีสายสีแดงนะคะ แล้วก็ได้อย่างละใบนะคะ สีดำนะคะ ออกมานี่ค่ะ สีดำกับสีแดงค่ะ สวยไหมสวยขนาดกำลังน่ารักค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอนาฬิกาเลยค่ะ ยิ่งกว่ายิ่งถูกลอตเตอรี่บอกไว้ก่อนของต้อนรับปีใหม่ ค่ะเริ่มต้นด้วยเรือนแรกนะคะ Michael Kors นะคะ ขนาด สี่สิบมิลลิเมตร นะคะ สี่สิบเอ็ด นะคะ สวยมากเลยค่ะ อือหือ สีดำต่อไปนะคะ ก็ สามสิบเก้า นะคะ สวยมากค่ะ เป็นเซรามิกนะคะ เซรามิกนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ สามสิบเก้า ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ทุกเรือนสวยค่ะที่ฉันเลือกมานะคะ เรือนนี้สวยมากความพิเศษของนางคือสายหนังนะคะ เป็น Genuine Leather นะคะ เป็นสีทองออก light gold ประมาณนี้เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ดูรายละเอียด detail สิ สะดุ้ง เรือนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ หลามเพชรเบาๆนะคะ นี่ค่ะ ปั้ง ได้มาสองเรือนนะคะ นี่ค่ะ สามสิบเก้า เช่นกันนะคะ สวยไหม สวยเป็นสายหนังสีน้ำตาลนะคะ ปั้งของโค้ชค่ะ เรือนนี้ก็ สามสิบเก้า นะคะ สองเรือนนี้ สามสิบหก นะคะ มีอย่างละเรือนค่ะ ราคางามงดค่ะ เชื่อดิฉันนะคะ ถ้าไม่งามงดไม่กล้าพูดการันตีค่ะ ปั้งของผู้ชายนี่ เอ้า จมูกหมาที่ไหนมานอนอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ สายหนังสีดำสวยมากเลยนะคะ ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ แต่ผู้ชายจะดูคลาสสิกมากเลยนะอันเนี้ย ราคาเลิศค่ะ ปั้งของชะนีค่ะ สามพันหก นะคะ สวยมากของโค้ชใส่หนังสีชมพูเห็นแบบชัดๆ ปั้งของผู้ชายเรือนนี้โปรดมากค่ะ ราคาพิเศษสุดๆ สุดไม่สุดก็ดูที่สุดติ่งกระดิ่งแมวของดิฉันนะคะ ประมาณ สี่สิบมิลลิเมตร นะคะ ปั้งเรือนนี้อีกรอบนะคะ สวยมากเรือนนี้แบบว่า ด่วนนะคะ first come first serve ค่ะ ปั้ง ต่อไปนะคะ ก็จะได้นี่ค่ะโค้ชนะคะ นี่ค่ะได้มาทั้งหมด ห้า เซตนะคะ เดี๋ยวจะว่าดิฉันความสองนะคะ สอง อันนี้สองอันนี้มีเจ้าของ อันที่สามว่าง อันที่สามว่าง เราจะมารีวิวอันสุดท้ายนะคะ อันที่ห้าค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูเลยนะคะ ใส่บัตรได้หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดบัตรนะคะ ช่องใส่เงินสองช่องนะคะ ตรงนี้ที่แยกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีแบบสอดนะคะ อันนี้เราจะพกพาใส่ card ได้อีกสองบัตร ตรงนี้เราก็สามารถเสียบเข้าตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อือฮึ แล้วก็ ที่สำคัญอันนี้ทำเป็นช่วง limited นะคะ ต้องมีนะคะ กุญแจคล้องนะคะ พวงกุญแจสำหรับท่านผู้ชายค่ะ สนใจด่วนนะคะ เหลือสามเซตนะคะ สองเซต ได้มาห้าเซต สองเซตมีเจ้าของ จบ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า นี่ค่ะ นี่นาฬิกาลูกค้าฝากซื้อ นี่ลูกค้าฝากซื้อนะคะ อันนี้ลูกค้าฝากซื้อนะคะ ที่ช็อปเหลืออยู่สองเรือนค่ะ หมดละอ่าฮะ หมดละ นี่มีเจ้าของละ แล้วก็อันนี้ลูกค้าฝากซื้อนะคะ อันนี้ยังมีอยู่ค่ะที่ช็อปสนใจถามได้ อันนี้ก็ยังมีอยู่นี่ลูกค้าฝากซื้อนะคะ นี่รุ่นคลาสสิกขายดีที่สุด ใครจะเห็นพี่รีวิวบ่อยที่สุด แล้วก็รุ่นนี้ก็มีนะคะ รุ่นเพชรหลามนี่ค่ะ สี pink gold อันนี้ก็ยังมีที่ช็อปนะคะ ลูกค้าฝากซื้อค่ะ แยก อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาถึงรุ่นถังบ้างนะคะ บอกว่าพี่พิมพ์หลายคนบอกอุ้ยไม่เคยเอาใบนี้มาเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ราคาพิเศษเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ข้างในเปิดมาปั้งนี้เป็นหนังนะคะ นี่ค่ะ ช่องซิป มีช่องอยู่ตรงกลาง มีสายให้นะคะ ถอดกลับได้ มีช่องด้านหน้าตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมนี่ ขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ สิบสาม สิบสี่ นิ้วค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ จะถูกจะแพง จะผูก จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะคะ ต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ อือฮึ ตรงนี้เดี๋ยวยัดอะไรให้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปสีทองเราได้มาสองใบนะคะ ก็สวยงามค่ะ ข้างในก็จะเป็นช่องซิปอะไรเหมือนเดิมนะคะ ที่เราเคยรีวิวช่องข้างหน้าตรงนี้ด้วยนะคะ สีทองค่ะได้มาสองใบนะคะ นี่อือหือสวยค่ะรุ่นเคลซี่นะคะ รุ่นนี้ขนาดกำลังดีค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินขนาดกลางนะคะ วิกกี้เริ่มง่วงนอนแล้วค่ะ ได้ยินคุณแม่คุยเยอะนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ ใบนี้นะคะ เป็นแบบ tote นะคะ เป็นแบบ shopping bag นะคะ ข้างในนะคะ นี่เป็นสีออกฟ้าฟ้ากลมๆ แต่ไม่ใช่กรมท่าเขาเรียกสี slate นะคะ ข้างในเป็นช่องซิปเหมือนเดิมนะคะ แล้วพี่พิมพ์จะแถมอันนี้ให้อันหนึ่งนะคะ เป็นที่สอดบัตร แล้วก็เป็นพวงกุญแจอย่างเงี้ยค่ะ แถมไปด้วยนะคะ อันนี้ ราคาก็งามงดเช่นเดิมค่ะ แล้วก็สองเหลืองนี่นะคะ ดิฉันก็ไปตามล่ามาให้ลูกค้านะคะ มีเจ้าของนะคะสองใบนี้เราก็จะวางไว้ตรงนี้แพ็คนะคะ ใบนี้ก็คือนั่นแหละค่ะที่เคยรีวิวเป็นช่องอย่างนี้ มีสายสามารถใช้ได้สองรูปแบบสามรูปแบบนะคะอ่าฮะนี่ค่ะ สีเหลืองสวยค่ะ mango มาก ต่อไปนะคะ สีนี้นะคะ นี่เป็น mini Bennett นะคะ สีเดียวกับกระเป๋าใบใหญ่เห็นไหมอันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ รอบนี้พี่พิมพ์แถมนี้ให้ด้วยค่ะ เพราะว่ามันได้ราคาพิเศษ นี่ค่ะ มีแค่สองใบค่ะ อย่าถามอีกเลยนะคะ หาไม่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ อือฮึนี่มีเจ้าของแล้วค่ะ เป็นหนัง cross grain หนังอย่างดีด้วยนะคะ เปื้อนอะไรก็ใช้ผ้าอุ่นๆ เช็ดน้ำเช็ดธรรมดานี่แหละค่ะ เคค่ะ สนใจอะไรก็ไปที่ ไอ จี ได้เลยนะคะ K Closet K L O S E T ขีดล่าง K P นะคะ หรือที่เพจ เค พี เอส บี นะคะ หรือ เค พี Shopping Bag Shopping Bag นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้นะคะ ข้างบนข้างล่างตรงนี้นะคะเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามตามกันนะคะ Love you guys ค่ะ ใครซื้อกระเป๋าไปก็ขอให้เฮงๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะ Love you ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ไว้ใจกันค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ขออีกหนึ่งช็อตโอเคนะ ก็รุ่นนี้ยังมีอยู่นะคะ สีสวยนะคะ เป็นสี Merlot ทำไมไม่มีใครสนใจนี่ยังงงเลยนะเนี่ยอ่ะฮะเป็นสตั๊ดราคาพิเศษมาก เพราะว่าสกัดสตั๊ดรอบก่อนๆจะอยู่ อยู่แพงค่ะ รอบนี้ถูกมาอีกพันหนึ่งนะคะ ถูกจริง ๆ ค่ะ นี่ค่ะ อือฮึข้างในเหมือนเดิมค่ะ ช่องซิป แล้วก็ช่องใส่นี้โทรศัพท์นะคะ สตั๊ดเขาจะแพงมากนะคะ แล้วก็เหลือนี่สองใบนะคะ ลาย signature ค่ะ แล้วมีสายให้ด้วยนะคะ นี่สายถอดปรับได้นะคะ ข้างในก็จะเป็นช่องใส่ธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ ขนาดนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมกลางคืนอย่างนี้ก็ได้ หรือจะมีสาย cross body ก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นของผู้ชายนะคะ ราคานี้ใบเดียวใบนี้ค่ะ ราคาพิเศษนะคะอ่าตอนนี้ราคาปรับขึ้นสูงมากเลยค่ะที่ช็อป ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นสินค้าจากช็อปนะคะ อันนี้ค่ะ สีนี้นะคะ เหลืออยู่สองใบค่ะ สีครีมหมดแล้วนะคะ วันนี้ไปมาอีกก็ไม่มีนะคะ ข้างในก็จะเป็นช่องใส่อย่างนี้ เสร็จตรงนี้เป็นซิปรูดปิดมา เราจะไม่ใช้สายก็ได้ นี่ค่ะ เป็นที่คล้องแขน ถืออย่างนี้ หรือเราอยากใช้แบบ cross body แล้วก็ใส่สายปั้ง ก็ cross body ค่ะ ราคางามงดนะคะ มีสองใบค่ะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งเรือนค่ะ ปั้ง สวยค่ะเรือนนี้ค่ะสีทองโอเคนะคะ love you guys ค่ะ สนใจไหนก็ด่วนเลยนะคะ สินค้าออกวันที่ สี่ มกราคมนะคะ ออกจากอเมริกานะคะ ใช้เวลา สิบสี่ถึงสิบแปด วันทำการถึงเมืองไทยค่ะ